ใครที่สนใจบริการเติมเกม Roblox ต้องร้านนี้เลย Kitsune Shop ที่มีทั้งบริการกดผล กด game pass กดเพชร หรือว่าจะเติม Robux แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม รับลงดันใน map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Shindo Bedwars หรือว่า King Legacy และนอกจากนี้ rate ก็ยังดีสุดๆไปเลย ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจ Kitsune Shop เพื่อดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวเจ้าตัว ฮินาตะนั่นเองนะครับคือมันมาตอนเมื่อวานเกือบประมาณตีสามตีสี่เลยนะครับคือมาแค่รอบเดียวเองนะครับสำหรับฮินาตะนะครับมา มันมาลงที่ตู้ Y นะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็ต้องรอตู้ Y นะครับตู้ Z แล้วก็ตู้ X นะครับโอเคครับเดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับสำหรับตัวฮินาตะนะครับตัวฮินาตะนี้เป็นตัวละครที่พี่ชอบในเรื่องนารูโตะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าตัวละครมันเป็นยังไงนะครับโอเคไหมคุณผู้ชม โอเคก็เดี๋ยวเรามารับชมกัน ราคาวางนะครับอยู่ที่ห้าร้อยนะครับอยู่ที่จะวางนะครับอ่าการโจมตีก็จะประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเอาออกห่างให้แล้วกันอ่าประมาณนี้ อ่าตัวมันจะ ตี รู้สึกระยะมันจะยังไม่ไกลนะสำหรับต้นเกมนะ โอเคครับคุณผู้ชม ราคานะครับจะอยู่ที่ห้าร้อยนะครับแล้วก็ damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับตีนะครับ ห้าจุดหก วินะครับแล้วก็ระยะ ยี่สิบห้า นะครับ โอเคเดี๋ยวอัพขั้นต่อไปนะครับขั้นแรกนะครับจะใช้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโอเคเอาเอาขั้นแรกกันเลย โอเคครับตอนนี้ damage อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราอัพขั้นที่สองกันนะครับขั้นที่สองจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ damage จะเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ skill ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าตอนนี้ damage อยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ แล้วนะ ก็ถือว่าเท่อยู่นะคุณผู้ชม โอเคครับต่อไปนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับขั้นที่สามนะ damage เพิ่มมาอีก ห้าพัน นะครับระยะลบไปสิบนะก็จะเหลือประมาณสิบห้าเห็นไหม ระยะโคตรระยะระยะมันเล็กมากอะคุณผู้ชมโอเคเอาไปเลย โอ้ my god ว้าโอ้โห อันนี้มัน อะไรเอ่ย skill เหมือนใคร skill <laughs> เหมือนใคร skill มันโคตรเหมือนนี่เลยอ่ะไอมันชื่อนะอาคาสะนี่มัน skill อาคาสะนี่หว่า โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ระดับอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าต่อไปเอาขั้นที่สี่นะครับราคาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก ห้าพัน นะ โอเคตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ นะครับระยะก็เท่าเดิมนะคุณผู้ชม ไม่เพิ่มไม่อะไรเลยระยะมันสั้นอ่ะอืมที่รู้สึกว่ามันระยะมันสั้นแต่ damage มันใช้ได้อยู่ต่อไปนะครับราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับอัพขั้นที่ห้านะครับ damage อยู่ที่ สี่พัน นะแล้วก็ skill เปลี่ยนระยะเพิ่มมาอีกห้านะครับ อ่าโอเคตอนนี้ระยะยี่สิบแหละ damage ก็แรงอยู่ โอ้ อะไรอ่ะบัตรบัตรอะไรนะเขาเรียกว่าบัตรอะไรนะหมุนติ้วเลย โอ้ก็เหมือนของนีจินี่เอง skill โอเคครับต่อไปนะครับขั้นที่หกนะครับ damage อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้า อ่า สี่พันห้าร้อย นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะ โอเค damage เพิ่ม damage อย่างเดียวนะคุณผู้ชมระยะอะไรไม่เพิ่มเลยลดด้วย โอเคขั้นที่เจ็ดนะครับราคาที่ หนึ่งพัน นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก สี่พันห้าร้อยห้า สี่พันห้าร้อย นะครับโอเคเพิ่มแค่ damage จริงๆโอเคขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่แปดนะครับราคาที่ หนึ่งพัน นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก สี่พันห้าร้อย ครับราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลย อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวฮินาตะนะครับแต่วงมันน้อยไปหน่อยนะวงมันน้อยมาก วงมันน้อยมากอ่ะอืม แต่ใช้ได้อยู่ นี่ ก็คือ เราก็รีวิวจบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครฮินาตะนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมีคลิปอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับนี่เกมพัสดุครับอยากให้เกมเล่นแล้วนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ